สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะและนี่คือมากินตะ@ชลบุรี สำหรับ EP นี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Carp cafe ค่ะนี่เลยร้านนี้นะคะก็จะอยู่ที่เส้นไร่กล้วยนะคะติดถนนใหญ่เลยนะซึ่งวันนี้เราก็เอารถมาล้างแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะไปเลย สำหรับใครนะคะที่นำรถมาล้างนะคะข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวให้ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวติดแอร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็ใครที่ไม่เข้าคาเฟ่หรือว่าไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะมีห้องพักรับรองลูกค้าให้อยู่ทางนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันค่ะ ไว้ถ่ายรูปเยอะมากค่ะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะแล้วก็ในร้านเนี่ยก็จะติดแอร์นะคะแล้วก็มี2ชั้นด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายนอกกันเลยค่ะไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าข้างในร้านกันนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็ทำการสั่งอาหารมาแล้วนะคะซึ่งสั่งมาเป็นของหวานแล้วก็นักเก็ตนะคะแล้วก็นี่คือเครื่องดื่มของเราค่ะ คือที่ร้านเนี่ยเขามีเป็นเมนูคาวด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เรากินข้าวมาแล้วเราก็จะสั่งเป็นของหวานแทนค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยทุกคนคะจะบอกว่าเมนูนี้คืออร่อยมากนะคะมันแบบมันแปลกอะ่ะเพราะว่ามันมีนี่จะให้ดูข้างในนะคะ มันจะมีแบบเป็นเม็ดเม็ด เม็ดเม็ดอะนะคะอันนี้พอเราดูดเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็แตกก็ในปากเลยนะคะแล้วก็หอมมากนะคะเมนูนี้ชื่อว่า Carp สตรอเบอรี่โรสค่ะ อันนี้แนะนำเด็ดจริง สำหรับร้านนี้นะคะก็มีมุมถ่ายรูปเยอะซึ่งเป็นอะไรที่สาวๆต้องชอบแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญก็ยังมี car care ให้เราได้ล้างรถระหว่างที่เราได้มาทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะและสำหรับ EP หน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดค่ะ EP นี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย